สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า พี่เว พี่เวมานี่ก่อนมานี่ก่อน สาธิตการขึ้นบันไดให้ดูหน่อยค่ะ สาธิตการขึ้นบันไดหน่อยค่ะ นี่อ้าวก้าวขึ้นอึ๊บ ก้าวขึ้นอัพ ขึ้นอัพโอ้โห โอ้โหเก่งจังเลย เก่งจังเลย เก่งจังเลย เก่งจังเลยค่ะ ระวังตกนะคะ อ่ะลงมาลงมา อึ๊บ โอ้โห ปรบมือสิปรบมือ ปรบมือ โอ้เก่งจังเลย ให้ไฟหน่อยมามามาไฟกับปลาหน่อย ไฟ เย้ ไปไหนไปไหน ไปไหนคะ เอาจะเอาอะไร อึ๊บ ไปไปนั่งรถไหม ไปเปล่า ไปไป อยากไป อยากไปนั่งรถแล้วไปเลยอ้าวไป ไป ไป เดี๋ยวเรามาดูนะ ว่า เวลาเขาเห็นรถจักรยานเขาก็จะตื่นเต้นไหม เฮ้ยนี่ไง ตื่นเต้นทุกครั้ง นี่ มา ไปเลย เราจะไปเที่ยวไหน ไปเที่ยวก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บหน่อยค่ะจุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อยก่อนจะไปว้ายทางนี้ทางนี้เบ้เบ้ทางนี้ จุ๊บจุ๊บ โอเค Morning นะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Money Hero และเพื่อนๆที่ผ่านทางแวะเข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ก็ขออนุญาตอัปเดตหน้าเทรดที่เราพูดไปเมื่อวานเนาะ ที่เราเตือนไปนะมี เอ เอช เห็นไหมลงต่อนะครับคอมเซเว่น พักไม่สวยอย่างนี้เรียบร้อย จบเรียบร้อย เปิดโดดทำไมวะ <laughs> เฮ้ยงงมากเลยเออเปิดโดดทำไมวะ แล้วทำไมต้องมาปิดอย่างนี้ไม่ไม่สวยนะนะฮะอมตะนี่บอกเด้งเพื่อลงต่อไงเด้งเพื่อลงต่อนะครับ ดี เอฟ นี่พักโซนล่างยังไม่ไม่สวยแล้ว ข้ามไปได้เลยแต่ยังค้ามาดอย่างเงี้ย นะชุด ใบพัดอย่างงี้นะโอกาสไปต่อสูงมากก็ไปต่อจริงๆนี่เปิดโดดด้วยนะครับ ใครตามมาก็ stop loss นะ สิบสามจุดเจ็ด โอเคเนาะอัปเดตประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเรามาดูเซต ไปไม่ไหวแล้ว ไปไม่ไหวแล้วแต่ขอบอกเป็นโซนย่อยอย่างนี้นะครับตอนนี้เซตกำลังเปลี่ยนจุดในการพักตัว ซึ่งเขาเปลี่ยนจากโซนบน ลงมาเป็นโซนกลางๆโซนนี้นะฮะ อย่างที่เราได้อัปเดตตั้งแต่ข้างล่างอ่ะเวลาที่ผมบอกอ่ะเซตขึ้นมาทำการปรับฐานแล้วมันก็ค่อยๆปรับฐานขึ้นมาเรื่อยๆเห็นไหมเออเวลาลงมันก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันแต่ว่าช่วงเวลาในการลงมันจะเร็วกว่านะครับตรงเนี้ยเซตจะวิ่งอยู่โซนไหนเซตก็จะวิ่งอยู่ตั้งแต่หนึ่งสี่สองเจ็ดผมตีเป็นหนึ่งสี่สามศูนย์แล้วกันนะเอาเลขกลมๆง่ายๆนะแล้วก็ข้างล่างนี่หนึ่งสี่หนึ่งสี่ก็ตีว่าประมาณหนึ่งสี่หนึ่งห้าแล้วกันนะครับก็วิ่งสิบห้าจุดอยู่แถวนี้แต่ถ้าเกิดหลุด นะถ้าเกิดหลุดถ้าเขาใจดี ถ้าเขาใจดีมันจะออกท่านี้เหมือนเดิมนะครับที่พูดไปเมื่อวาน ฟับ แล้วก็จะดึงขึ้นต่อดึงขึ้นจุดนี้ก็จะไปถึงหนึ่งสี่สี่ศูนย์แล้วก็จะดึงกลับลงมาแล้วค่อยหลุดนี่ แต่ถ้าใจไม่ดีก็คือ ลากลงเลยเผลอๆอาจจะเปิดโดด เปิดโดดลงนะไม่ได้เปิดโดดขึ้นเปิดโดดลงแล้วก็ลง เรียบร้อย นะถ้ามาดูใน time frame เล็ก ถ้าอยากเห็นการกลับตัวนะนะ แต่เราพูดถึงแต่มันมันลงอย่างเดียวใช่ไหมถ้าอยากเห็นการกลับตัวเซตต้องยืนนะครับเหนือหนึ่งสี่หนึ่งแปด ให้ได้ก่อนถ้ายืนไม่ได้ก็ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับโอเคอ่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero และนี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดประจำวันพุธที่สิบมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะวันนี้ใครที่ลงติวเข้ม วี ไอ พี เดี๋ยวเจอกันนะครับแล้วก็วันเสาร์วันเด็กเนี่ย เนี่ยวันวันเสาร์ที่สิบสามใครที่ลง วี ไอ พี ไว้นะ นะครับผมจะมีสอนดูแท่งเทียนอันนี้ผมสอนแถมให้เลยนะอ่าปกติเราจะเรียนจันทร์พุธศุกร์จันทร์พุธศุกร์ใช่ไหมก็ไม่เป็นไรนี่ผมสอนเพิ่มให้วันเสาร์เวลาสิบโมงนะครับ ผมจะสอนดูเลยแท่งเทียนการสร้างแท่งเทียนเนี่ย จะพาแกะเลยว่าแท่งเนี้ยมันถูกสร้างขึ้นมายังไง แล้วจิตวิทยาข้างในแท่งเนี่ยมันคือยังไงแล้วแนวรับแนวต้านวางตรงไหนเราควรจะ take profit ตรงไหนวาง stop loss ตรงไหนเนี่ยจะสอนในวันเสาร์นี้นะครับสำหรับกลุ่ม วี ไอ พี นะโอเคนะครับ ก็มาอัปเดตตัวที่อยากจะเตือนก่อนแล้วกันนะครับ เอช ที ซี แบบนี้คือคือจบนะฮะ นี่คือจบโดดขึ้นมาทำไมวะ โดดขึ้นมาปีใหม่อะปีใหม่ขายโค้กดีอย่างเงี้ยหรอ <laughs> แล้วเนี่ยยี่สิบหกนะวันคริสต์มาสโดดมาวันคริสต์มาสยี่สิบหกเดือนสิบสองแล้วก็ล่วงครับ วันที่เก้าเดือนหนึ่งก็ล่วงเลยแต่ว่าตัว เอช ที ซี เนี่ยเนี่ยผมเอา dividend ให้ดู สี่จุดหก นะ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะ ตรงนี้ไม่ใช่จุดซื้อ อันนี้บอกเลยนะ ตรงนี้ไม่ใช่จุดซื้อ แต่ ถ้าลงมากองข้างล่างเมื่อไหร่ นะ ราคา สิบหก บาทเนี่ย ปันผล สี่จุดหก ถ้าลงมากองข้างล่าง ผมเล็งใน สิบห้าถึงสิบห้าห้าสิบ โซนประมาณนี้ ปันผลจะสูงกว่านี้ ไอ้ที่ชอบดื่มโค้ก <laughs> ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบกินโค้ก ผมจะมีที่บ้าน เอาไว้ประจำเลยนะครับเนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบดื่มโค้กมาลองดู แต่ว่าโค้กเนี่ยเอสหาดทิพย์เนี่ยมันไม่ได้ขายทั้งประเทศนะมันขายแค่ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้เดี๋ยวจะเหมาว่าเออขายโค้กทั้งประเทศไม่ใช่นะฮะ ไปดูแนวรับข้างล่างแล้วกัน ตรงนี้ไม่ใช่โซนเล่น ส่วน เจ ที เอส สวยไหม สวยนะ แล้วก็เอามาให้ดูว่า เฮ้ย ผมตีให้ดูมาเป็นชาติละ ผมตีว่าแนวต้านมันคือ เก้าสิบเอ็ด ไอ้ เก้าสิบเอ็ด นี่ตีตั้งแต่มันยัง หกสิบ กว่าบาทเลยนะ คนไม่เชื่อนี่พิมพ์ inbox มาด่าเลยนะบอกเฮ้ย มันจะเป็นไปได้ยังไงวะ เนี่ยมันเป็นไปแล้วนะ เนี่ยผมตีพี่โบให้ดูเลยนะ ว่าความเป็นไปได้สูงสุดของรอบนี้คือโซนนี้มันควรที่จะพักตัวออกข้างได้แล้ว หรือพักตัวลง แต่ว่าถามว่ามันสามารถแรลลี่ต่อขึ้นไปได้ไหม มีความเป็นไปได้นะครับ คืออารมณ์คนนะเนาะนะอารมณ์ความโลภความกลัวความหลงเนี่ย มันสามารถที่จะดันต่อไปได้ แต่ว่ามัน มันจะเป็นโค้งสุดท้ายก่อนที่จะเบรกก่อนที่จะพักตัว เพราะฉะนั้นอยากให้ระวังนะเพราะว่ามันเกินตรงนี้ไปแล้วนะครับ มันเกินผมตีไปแล้ว เก้าสิบเอ็ด บาท ตอนนี้ เก้าสิบสองจุดเจ็ดห้า เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคือโซนที่ต้องระมัดระวังเลย จะระมัดระวังยังไงใช่ไหม stop loss ครับ เก้าสิบ บาทอะ stop loss ถ้าหลุด เก้าสิบ บาท ต้องรีบถอย โอเคไหม เจ ที เอส นะ แล้วก็ แอล เอช แอล เอช เนี่ยจบขึ้นย่อยทำ A shape เรียบร้อย เพราะฉะนั้น ให้ถอยก่อน เดี๋ยวไปรอรับข้างล่าง ไม่ใช่ว่าไม่สวยนะ สวยทรงมาดีกับตัวสองรอบแล้ว แต่ตรงนี้ถ้าจะมาเล่นไม่ใช่ ต้องรอลงไปลึกๆ มีการกลับตัวค่อยว่ากันนะครับ เช่นกัน แอล เอช Hotel มาหมด ตัวนี้ A shape แล้ว นะเขาเพิ่มทุนใช่ไหมเพิ่มทุน สิบ บาท นี่ตรงนี้ <laughs> นี่เลย เพิ่มทุน สิบ บาท แล้วก็ลากกระชากกันขึ้นมาเลย สิบสอง ตอนนี้คนเพิ่มทุนเนี่ยได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เพราะฉะนั้นผมมองว่า ไม่แปลกที่เขาจะมีการ take profit ทำกำไร ก็จะมองว่าตรงนี้จะเกิด A shape นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่สวยนะ แต่การ take ตัวลงมาเนี่ยนะครับเรามีโอกาสที่จะเก็บข้างล่างได้ ก็รอเก็บแล้วกันนะครับแล้วก็ Max ถ้าเกิดใครติดตามผมมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะ แล้วก็ วี ไอ พี รุ่นหนึ่งนะครับ วี ไอ พี รุ่นหนึ่งเนี่ย เราจะบอกตั้งแต่ จุด Max อยู่โซนนี้เลยใช่ไหม แล้วก็ตอนนั้นน่ะ Dividend Max จะอยู่ประมาณ จำไม่ได้ครับเกือบเกือบแปดบาทแถวๆนี้นะครับ แล้วมันก็รัน มาตลอดทาง ซึ่งในรายการเราก็พูดตลอดนะ มันก็รันมาตลอดทาง ตรงเนี้ยผมบอกเลยนะ มันถึงแนวต้านแล้ว เนี่ย เราพูดตั้งแต่โซนนี้เลยนะครับ และตรงนี้มันถึงแนวต้านแล้วจริงๆ ก็แล้วแต่เลยว่าจะทำยังไง อันนี้เอามาเตือนนะครับ มันสามารถขึ้นต่อได้ไหม มันต้องพักตัวก่อน ขึ้นยากครับ เนี่ย ขึ้นเหนื่อยแน่นอนครับ แนวต้านขวางขนาดนี้นะขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ครับ แต่มันต้องออกข้างก่อน แต่โดยทั่วไปแม็กมันไม่ออกข้างไง ดูก็ได้เนี่ยแม็กมันหัว A มันจั่วอยู่อย่างเงี้ย เห็นไหม เออทำทรงหลังคาแบบนอร์ดิกอ่ะ เคยเห็นเคยเห็นทรงนอร์ดิกไหม นอร์ดิกอย่างเงี้ย เออ เนี่ยมันทำทรงนอร์ดิกนะครับ เพราะฉะนั้น จะจะเป็นทรง slope หมาแหงน มันก็ น่าจะยาก ผม เดาเอาตามภาษาผมนะ ผมคิดว่าถ้าจะทำออกอย่างเงี้ย พักตัวออกข้างเนี่ย ยาก มันน่าจะนอร์ดิกก่อน แล้วถ้าจะกลับตัวก็ค่อยว่ากัน ใครที่พลาดแม็กตั้งแต่รอบใหญ่รอบนี้นะ ไปรอ ไปรอข้างล่างนะครับ ส่วนใครที่ run มาก็แบ่งขายทำกำไรนะครับ ถ้าอยากอยากลุ้นต่อก็ไม่ต้องขายหมดก็ได้ก็ขายบางส่วนนะขาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่ากันไปนะครับ อ่าต่อด้วยวาวาเนี่ยให้ระวังเพราะว่ามัน bottom แล้ว อ่ามันมัน bottom จะเล่นถ้าเกิดใครมาเล่นตรงเนี้ยให้วาง stop loss สี่จุดเก้าสี่ เลขนี้เลยนะ สี่จุดเก้าสี่ เอาไว้เลย เพราะถ้าหลุด neckline นี่ลงต่อแน่นอน มีโอกาสแบบ สี่จุดเจ็ด ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นอ่านี้เอามาเตือนนะครับ แล้วก็การเด้งในกรอบนี้นะครับ ไม่น่าจะเกิน ห้าจุดสอง ครับ แล้วก็ตัวหุ้นซันเนาะซันนี้ก็เอามาเตือน ซันจะเล่นได้กรณีเดียวคือเล่นเหนือ ห้าจุดหนึ่งห้า เท่านั้น ถ้าต่ำกว่า ห้าจุดหนึ่งห้า ให้ถอยทันทีนะครับ หมดหุ้นเตือนแล้ว เดี๋ยวผมมาต่อหุ้นที่น่าสนใจดีกว่ามีใครบ้างนะครับ ตัวแรกคือ เอ พี เอ พี เนี่ย เราวิเคราะห์มาตั้งแต่โซนนี้เนาะ ขึ้นแล้วก็พักนะครับ ซึ่งโซนนี้ผมขออภัยไปแล้วนะ ตั้งแต่คลิปก่อนหน้านี้ว่าแบบเอ้ยผมวิเคราะห์ผิดนะครับ ผมคิดว่ามันจะชนต้านแล้วก็จะย่อลงเลย แต่ปรากฏว่ามันมันทะลึ่งขึ้นมา แต่พอทะลึ่งขึ้นแผนมันก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ฟุบลงมาชนแนวรับมันก็จะเด้งต่อ เพราะฉะนั้นจุดนี้ จะเป็นรอบใหม่ของ เอ พี แต่ เอ พี ก็ก็บอกไว้แล้วนะครับ เอ พี วิ่งช้า ต้องใจเย็นนะครับ ใช้เวลา stop loss ของ เอ พี จะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสาม ต่อด้วยตัว G-Able G-Able ทำทรงน่าสนใจมีชุดเคลียร์บน วาง stop loss ที่ สี่จุดหกแปด หรือ ถ้าเพื่อนๆเห็นทรงการพักตัวลักษณะอย่างนี้จำได้แล้วใช่ไหมพูดทุกวันนะครับ พักตัวทรงอะไรเจ็ดเทพเจ้าดาวเหนือ <laughs> เป็นทรงดาวดาวเนี่ยถ้าทรงนี้นะ ให้ถอยก่อนได้เลยนะครับ มีโอกาสลงลึก อ่าแล้วก็ จี เอฟ ซี จี เอฟ ซี ชุดนี้อยู่ bottom นะครับ แล้วมัน bottom ในกรอบโซนนี้เนาะ แล้วมันก็เกิดเขียวแรกขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะขึ้นไปชน สิบเอ็ดจุดสอง ได้นะครับ ถัดมา เอ็น เอส แอล นะ เอ็น เอส แอล เนี่ย เกิดทรงแปลกเว้ย คือมันไม่ค่อยเกิดหน้าตาอย่างนี้ คือ เอ็น เอส แอล อยู่ดีๆก็ อันนี้ขึ้นพักทะลุใช่ไหม อันนี้มองออกเนาะ พักออกข้างแล้วทะลุ ตัวนี้ถือว่าเป็นการกลับตัวสองรอบนะครับ เพราะฉะนั้นมีโอกาสเกิดเทรนใหม่นะครับ สิบเก้าจุดสอง แล้วก็แนวต้านมองไว้ที่ สิบเก้าจุดแปด stop loss นะครับ ใช้ที่ สิบแปดจุดเจ็ด ก็ได้ แล้วก็ตัวนี้ plus อ่ะ ที่ผมพูดไปตั้งแต่คลิปที่แล้วเมื่อวานใช่ไหมครับ เผื่อใครดูอยู่นะ คลิปเมื่อวานเนี่ย เราบอกว่าเฮ้ยผมไม่รู้หรอกว่ามันจะวิ่งวันไหนใช่ไหมผมไม่รู้ แต่ว่ามันเสือกวิ่ง <laughs> เสือกวิ่งวันที่เก้าเออ ทีนี้ตรงนี้มันมีการเปิด gap นะครับ อยากให้ดูบริบทขึ้นก่อนนะครับ ชุดนี้คือ high โซนนี้เนาะ อ่า แล้วก็มาทำ low ก็คืออันนี้ยก low แล้วนะ อันนี้คือขึ้น secondary trend เนี่ยขึ้นกลางเนี่ย คือมันถือว่าเบรกเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือทำหน้าที่ของมันแล้วนะ และมันมีการกด เห็นไหมอ่า มันมันมีการกด เพราะฉะนั้นผมมองว่ามันน่าจะพักตัวแน่ๆสำหรับ plus นะ แต่เนื่องจากมัน break high ก็จะมองว่ามันเป็นการพักตัวเพื่อไปต่อ การพักตัวตรงนี้ผมให้เป็น สาม กรณีก็แล้วกันนะครับ กรณีแรกคือใจร้าย ใจร้ายคือแม่งพักตัวขึ้นอย่างนี้เลย ก็คือไปเลยนะครับ อันนี้คือกรณีแรกคือไม่อยากให้เกิด เพราะซื้อไม่ทัน โอเคไหมเออ อย่างนี้คือซื้อไม่ทัน ไม่รู้จะทำยังไง ถ้าจะเล่นจริงๆก็มันต้องตาม stop loss แต่ละแท่งขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดกรณีแรกนะ อันนี้คือเหนื่อยนะครับ แต่กรณีที่สองก็คือ ย่อลงมา แล้วค่อยมีการกลับตัว อย่างเงี้ยทันแน่ๆ เออ ก็หวังว่าน่าจะเกิดกรณีที่สอง เพราะว่าดูจากคลื่นแล้วเนี่ย มันหวีพอสมควรอยู่นะครับ เดานะว่าน่าจะเกิดในกรณีที่สองนะครับ ก็โซนในการเก็บก็ไม่ควรจะต่ำกว่า หกจุดหก นะครับ แต่ตรงนี้จริงๆอ่ะผมอัปเดตให้ตั้งแต่ตัวสมาชิก YouTube แล้วนะครับ ผมน่าจะลงคลิปให้ดู ผมไม่ผมไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นวันที่สี่มกรานี่แหละ ผมลงคลิปให้ดู ผมอัปเดตให้ดูว่า เฮ้ย ตัว plus เนี่ย อเมริกามานะ อ่า ลูกค้าจากอเมริกามันมันมีนัยยะแล้วนะ เพราะว่าที่มันมีปัญหาแล้วก็เทกันลงมาเนี่ย เพราะอเมริกามันไม่ดี distributor มันมีปัญหา แต่พอปุ๊บ อ้าว ผมอ่านแบบรายงานตัว คิว สาม แล้ว เฮ้ย เออ เฮ้ย ใช้ได้ว่ะ เออ แล้วมันก็กลับมาจริงๆ ก็เดี๋ยวอันนี้ อันนี้ดูต่อนะครับ เพราะถ้าเกิดมันเป็นทรงจริงๆอ่ะ มันจะเป็นเหมือนแม็ก เป็นอย่างนี้ เนี่ย เป็นอย่างนี้ ตั้งแต่ต้นเทรนเลยนะครับ ก็อยากให้ติดตามดู แล้วก็แบบที่สามนะเกือบลืม แบบที่สามคือกระชากขึ้นไปเลย แล้วค่อยทิ้งลงมาพัก ไอ้อย่างเงี้ยแม่งโคตรโหด <laughs> เออ นี่มันจะกระชากขึ้นไปเลย แล้วทิ้งพัก แล้วค่อยไปต่อ เออ อย่างเงี้ย คือไม่อยากให้เกิดขึ้น แต่ก็ไม่รู้หรอกว่าสุดท้ายแล้วมันจะออกหน้าไหนนะครับ ก็อันนี้ก็ต้องติดตามแล้วก็อัปเดตหน้าเทรดกันต่อไปนะ ต่อด้วย พี อาร์ โอ เอส อันนี้ผมพูดไว้ตั้งแต่เมื่อวานเนาะว่าถ้าเกิดมันเปิดโดดให้วาง stop loss ข้างล่างตัวนี้นะหนึ่งสามสอง แต่ว่า ถ้าเกิดจะใช้หนึ่งสามสองเนี่ยมันจะลึกเกินไปแล้วนะครับ ทรงนี้เป็นทรงใบพัดไปต่อแน่ๆ แต่น่าจะพักก่อนนะ น่าจะมีการพักแถวนี้ เป็นการพักเพื่อไปต่อ ก็ให้วาง stop loss ที่ หนึ่งจุดสี่เจ็ด แทนนะครับ อันนี้มาอัปเดตให้ดูเฉยๆนะไม่มีอะไร แล้วก็ตัว พี ที จี การพักน่าสนใจนะครับ วาง stop loss ที่ แปดจุดเก้าศูนย์ ได้เลย ทรงนี้จะขึ้นจะขึ้นก็ไม่ไป แสดงว่ามันรออะไรอยู่ เพราะฉะนั้นก็รอ รอดูอ่ะ ติดตามให้หน่อย ฝากตามหน่อยนะ ตามงานตัว พี ที จี นะครับ แล้วก็ คิวคอน คิวคอน เนี่ยไม่มีทรงซื้อนะ ไม่ไม่มีทรงซื้อ แต่เอามาบอกไว้ เพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันจะลงลึกถึงเมื่อไหร่นะ ถึงวันไหนนะครับ ผมจะให้แนวรับไว้ประมาณ อ่า สิบสามจุดเก้า ถึง สิบสี่ บาทนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้าย ที ยู ที ยู เนี้ยมีเขียวเปิดโดด นะ เอาแน่ๆ มีโอกาสเบรก สิบห้าจุดสาม ได้ ตัวนี้ก็ฝากตามด้วยเลยกันนะ stop loss ที ยู จะอยู่ที่ สิบสี่จุดเจ็ด โอเคนะครับ จบไปแล้วในช่วงต้นคลิป วันนี้ทำไมมันมานานจังเลยวะ <laughs> ช่วงต้นคลิปนะฮะ ใครที่จะไปเฝ้าหน้าเทรดตัวเองไปเฝ้าได้เลย ส่วนใครที่ถามคำถามทิ้งไว้ เดี๋ยวเรามาเคลียร์กันในช่วงท้ายคลิปนะครับ แล้วก็นี้สำหรับใครที่อยากจะฝึกเนาะในการอ่านกราฟเทคนิค แล้วก็ฝึก day trade นะครับ day trade สำหรับผมนะ day trade สำหรับผมเนี่ยมันคือการเทรดในวัน หรือการเทรดไม่เกิน ห้า วัน หรือ สาม สัปดาห์ มันมันแล้วแต่บริบท เช่น ถ้าจะมาเทรด ที ยู นึกออกไหม บริบทคลื่นเนี่ยกว่ามันจะสร้างคลื่นชุดหนึ่งได้เนี่ยใช้เวลา สอง อาทิตย์ อย่างเงี้ยมัน day trade ยาก ถ้า day trade ก็อาจจะกำไรแบบ สอง ช่อง สาม ช่องแถวๆนี้นะครับ เออ อย่างเงี้ยถ้าเกิดจะเล่นเราอาจจะได้แบบ run สัก สาม สัปดาห์นะสำหรับ ที ยู นะ แต่ถ้าเกิดบางตัวที่มันแบบมันมันไปได้จริงๆเนี่ยมันไปได้ มันก็อาจจะจบภายในวันก็ได้นะครับ ซึ่งตัวตัวเนี้ยผมได้รวบรวมเทคนิคเอาไว้ใน อีบุ๊กเล่มแดง ชื่อว่า Day Trade อ่าเหมาะสำหรับมือใหม่ ใครที่สนใจอยากเสริมเติมความรู้นะครับ สั่งซื้อมาอ่านได้ที่ ไลน์ at Money Hero ครับผม อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันกับคำถามนะครับ ขอแนวโน้มเชษครับ เชษทรงมาดีครับ Stop loss หนึ่งจุดเก้าสาม ขอแนวโน้มสมาร์ท สมาร์ทจริงๆ อัปเดตให้ในคลิปนั้นเลยนะครับ ทุน หนึ่งจุดศูนย์เก้า รอเบรก หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ไม่ไปสักทีครับ สมาร์ท อ๋อ stop loss คือ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะ รอเบรก หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ครับ รอเหมือนกัน <laughs> แต่มันก็ยังไม่ไปสักทีนะฮะ เอ็น แคป ครับ มีโอกาสไปต่อไหม เอ็น แคป สวยอยู่นะ สวยอยู่นะครับ ผมยังมองว่ายังลุ้นได้นะ stop loss จะอยู่ที่ สองจุดแปดเก้า นะครับ อาจารย์พืชศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ เจ้าฟังรายการอยู่แน่ๆ plus ถ้ายืนเหนือ หกจุดห้า ได้ จุดพลุแน่นอนวันนี้ไปเลย โอเค มีสาธุ เก้าสิบเก้า ด้วยนะครับ ดูแท่งเทียนทุกวันเขาคงเบื่อเลยอยากจะขอดูแท่งอาจารย์ครับผม อย่าดูเลยนะ อ่าขอบคุณพัดมีข่าวอะไรหรือครับ ประเด็นมันอยู่ที่ว่า มันมีปัญหา distributor ที่อเมริกานะครับ แล้วตอนนี้ปัญหานั้นมันเริ่มคลี่คลายอย่างมีนัยสำคัญ เขาเขียนแบบนี้ลงไปในแบบรายงานงบ คิว สาม ไปโหลดมาอ่านได้เลยนะ เออ ของคุณพัสเนี่ยนะครับ ขอแนวโน้ม เอส อี หน่อย เอส อี เหรอ อ่า มีการเคลียร์บนอยู่ ตรงนี้วาง stop loss ที่ เก้าสิบสี่ ตังค์นะครับ ขอแนวโน้ม เค โอ แนวโน้มนะนะ แมวโม้มโม้มโม้มอะไรวะ เค โอ แล้วมัน ไม่มีหุ้น เค โอ <laughs> มีแต่ เกมต่อสู้ เค โอ ใช่ไหมเออ มันไม่มีนะฮะ เขาน่าจะเขียนผิด ขอแนวโน้มไทยคมกับไซแมทไทยคม เฮ้ย ไม่ดีแล้วนะฮะ ไม่ไม่ดีมา สองสามวันแล้ว โอเค อันนี้ต้องต้องปล่อยเข้าไป ให้ไปทำฐานใหม่ ส่วนไซแมทเหมือนกัน นะ ทรงเดียวกันเลย อันนี้หลุดไม่ไม่สวยทั้งคู่นะครับ ขนมซิก้า ซิก้าจริงๆ ผมอัปเดตตั้งแต่เมื่อวาน นะว่ามันไม่สวยนะมันเป็นมันไปพักโซนล่าง การดีดขึ้น แต่มันไม่ปิดเขียว แบบนี้ก็ไม่โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังมองเหมือนเดิมว่า ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ถ้ามีโอกาสอาจจะต้องถอยออกมาก่อนครับ ตามดูคอมเซเว่น วันที่แปดมีเก็บของช่อง ยี่สิบห้า บาท เป็นล้านกว่าๆหุ้นยกช่องขึ้นไป เป็นแบบนี้สองครั้งมองเป็นนัยยะอะไรไหมอ่ะ มาซูมดูก็ได้ครับ เดี๋ยวก็เห็นนะ ตัวคอมเซเว่นวันที่แปดก็คือวันนี้ใช่ไหมครับ เราก็ ส่องดูเลยครับ ใน time frame ห้าทีช่อง ยี่สิบห้า ใช่ไหม ยี่สิบห้า วันที่แปด ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ ซื้อ ยี่สิบห้า เออก็เป็นไปได้นะ ตรงนี้เนาะ ประมาณ สี่ ล้านหุ้น อืม แต่ถามว่ามันมีนัยยะอะไรไหมดูนะ สี่ ล้านตรงนี้นะ แล้วมันไม่ดันราคาเลย เออ ไม่ดันราคา เพราะฉะนั้นผมมองว่าไม่มีนัยยะ อ่า มองนะ ไม่มีนัยยะ แล้วก็ ในชุดของ Time Frame Day เนี่ย แท่งของวันที่แปดเนี่ย มีแค่ สิบเก้า ล้านหุ้น นะครับ แท่งดันขึ้นไป สามสิบสอง ล้าน ไม่ไม่ค่อยมีนัยยะอะไรเท่าไหร่นะ แล้วก็แท่งนี้ก็ไม่สวยด้วยนะครับ วี จี ไอ จะขึ้นหรือยังคะ โอ้ เหมือน <laughs> <laughs> เฮ้ยไปไปกดอะไรใครมาเปล่าวะนะ วี จี ไอ จะขึ้นจะขึ้นหรือจะขึ้นนะเอามาดูฮะ วี จี ไอ จะขึ้นหรือยังโอ้ ไม่น่าครับไม่น่าขึ้นเพราะซิกแซกแล้วน่าจะลงต่อครับ โอเคไหม ง่ายๆเลยคิดว่าน่าจะหลุดไอไอรับแรกนี่หนึ่งเก้าสามนี่คิดว่าหลุดนะครับ ต่อเลยนะ ขอแนวต้านโอ้ผมเกิดอ่านไม่ออกลีโอวอหนึ่ง นะลีโอวอหนึ่งขาดติดอยู่เจ็ดสิบตังค์ ลีโอ อ๋อ โอ้ก็ไปเกี่ยวมาได้เนาะ เจ็ดสิบตังค์คิดว่า ถึงทุนครับ ถึงทุนครับแล้วก็ให้ถอยออกมาก่อนนะครับพี่สมัครสมาชิกแล้วค่ะแต่ไม่มีเวลาดูจะดูย้อนหลังอ๋อเฮ้ย อย่าอย่าเดี๋ยวมันจะพลาดนะพี่ ผมพูดจริงๆนะอันนี้สมาชิกใหม่เลยเนี่ย นะเดี๋ยวจะพลาดเพราะว่าหลายๆตัวที่เป็นอ่าอย่างผมทำทำสองรายการเนาะหุ้นดีราคาถูก หุ้นดี นะครับหุ้นดีราคาถูกเนี่ยมีสี่สิบหก อี พี อ่ะสี่สิบหก อี พี แต่สอนหุ้น มีหนึ่งร้อยสอง อี พี อืม ใครที่สมัครใหม่นะ ดูย้อนได้หมดเลย นะครับร้อยกว่าตอน ในเนี้ยนะครับ โดยเฉพาะตัวที่เป็นหุ้นดีราคาถูกเนี่ย อ่าผมอัปเดตให้ให้หมดเลย แต่ถ้าตัวไหนมันน่าสนใจอีกอัปเดตแล้วเดี๋ยวอัปเดตให้ดูใหม่เพราะว่าหน้าเทรดเผื่อมันจะเปลี่ยน นะครับแต่โดยหลักๆอ่ะผมจะให้แนวรับแนวต้านเอาไว้อยู่แล้ว ได้เห็นน้องเวลายิ้มแล้ววันนี้ป้าต้องรวยหุ้นแน่ๆโอ้รวยไหมครับ ขอแนวโน้มอามานะหน่อยครับ อามานะเป็นหุ้นที่แบบ แม่งโหดเหี้ยมชอบหลอก นี่อ่ะ <laughs> พูดไม่ทันขาดคำไม่สวยนะครับการพักโซนล่างแบบนี้ไม่ดี ไม่ควรทำไม่ควรพักลึก อาจารย์ช่วยวิเคราะห์ พื้นฐานและราคาเหมาะสมของ บี อี เอ็ม และ บี ที เอส เพื่อเก็บเข้าพอร์ตหนึ่งตัว เอาจะเลือกตัวใดตัวหนึ่งถูกไหมครับ เพื่อลงทุนระยะห้าปีด้วยครับพี่คนนี้เป็นสมาชิกเนาะ คือต้องบอกอย่างนี้ ถ้าให้เลือกนะถ้าให้ผมเลือกนะระหว่าง บี อี เอ็ม กับ บี ที เอส ผมเลือก บี อี เอ็ม นะอันเนี้ยถ้าถ้าถามแค่นี้นะผมเลือก บี เอ็ม ทำไม บี ที เอส ไม่ดีเหรอ บี ที เอส ไม่ใช่ไม่ดี แต่ เขาลงทุนผิดพลาดเยอะ อ่า บี ที เอส ที่มีปัญหานี่คือมีปัญหาจากการ ไปลงทุนไปเวนเจอร์ไปซื้อหุ้นตอนนั้นตอนนี้แล้วมันขาดทุนเยอะ นะครับเนี่ย บี ที เอส มีปัญหาตรงนี้แต่โดยตัวธุรกิจของเขาไม่ได้มีปัญหานะ เออเพราะถ้างั้นถ้าให้เลือกเนี่ยระหว่างเนี่ยถามเร็วๆเลยเลือกสองตัวเนี้ยผมเลือกตัวไหนผมจะเลือก บี อี เอ็ม แต่ว่าราคาไหน นะราคาไหนนะเดี๋ยวผมสรุปเนื้อหาให้ฟังนะคุณพี่นะคุณพี่ธนกิจนะเออเดี๋ยวผมจะสรุปเนื้อหาตัว บี อี เอ็ม ให้ฟังนะครับในรายการหุ้นดีราคาถูกแล้วกันนะครับอ่ะต่อสอบถามแนวโน้ม ซี ไอ จี รับมาอู้ โหดจังเลยอ่ะ จริงๆไม่ควรเล่นนะ หุ้นไซส์อย่างเงี้ย คือคิดดูนะฮะ คุณซื้อมาทุน สิบสอง ตังค์ stop loss สิบ ตังค์นี่ขาดทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ขาดทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ หุ้นลงแค่สองช่องเองนะ ดูครับ ตัว ซี ไอ จี เนี่ยฮะ โอ้ แต่มันก็ทำได้แค่นี้จริงๆแหละ มัน มันต้องวาง stop loss ที่ สิบ ตังค์ ทีนี้เขาจะถามว่าไง ยังไปต่อ มีค่ะ his <laughs> his นิ่งมาสามวัน มันไม่ใช่นิ่งมาสามวันนะ มันนิ่งมากี่เดือนแล้ววะนี่ ตั้งแต่เดือนสิบเอ็ด นะ คุณพี่นะ คุณพี่ อันนี้ผมพูดจริงๆนะ เวลาเราซื้อหุ้นเนี่ย เรา เราต้องดูย้อนหลังว่ะ ไม่ใช่แบบคุณพี่ซื้อมาวันนี้ เอ้า มันไม่ไปเลย แต่ไม่ได้หันดูว่า โห แถวแม่งยาวขนาดไหน นึกออกไหม คือมันติดมาตั้งแต่เดือนสิบเอ็ดแล้วนะ ตรงเนี้ย แต่ถามว่าแนวโน้มมันทรงมันโอเคไหม มันโอเคนะ มีโอกาสถูกหวย เดี๋ยวใช้คำนี้กัน มีโอกาสถูกหวย ก็ลุ้นรอต่อไป แต่จะกี่เดือน อันนี้ไม่รู้นะ ว่ามันจะพักตัวนานกี่เดือนนะฮะ ขอแนวโน้ม เอ ซี ซี ทุน เจ็ดสิบ ตังค์ เอ ซี ซี ถอยสิครับ <laughs> จริงๆไม่ต้องถามหาแนวโน้มแล้วฮะ ซื้อ เจ็ดสิบ ตังค์เนี่ย ถือว่าโอเคแล้ว แต่อีแท่งเนี้ยต้องถอยนะ มาขนาดนี้แล้วยังไม่ถอยมันโลนะนี่ โล หลุดโล หลุดโล เดี๋ยวก็จะหลุดโลลงอีกนะครับ ขอแนวรับ เอส ซี ซี เป็นไงบ้างเนาะ เอส ซี ซี โอ้ ไม่ใช้ได้นะ S แนวรับผมมองแถวนี้แหละนะครับ สองร้อยเก้าสิบหก สองร้อยเก้าสิบแปด ก็ไม่ได้แรงนะ ไม่ได้แรงมาก ขอแนวโน้ม เอ็น แคป อันนี้ตอบไปแล้วนะครับ ขอแนวโน้ม เอ เอ ไอ เอ เอ ไอ จบ <laughs> จบแล้ว จบแล้วจ้า <laughs> จริงๆอ่ะ เอ ไอ เนี่ยเราอัปเดตให้ดูอยู่นะว่าถ้าพักแบบ อ่า เจ็ดเทพเจ้าดาวเหนือ <laughs> ใช่ไหม เออ มันพักลงมาอย่างเงี้ย เคยดูหนัง เอ้ย เคยดูการ์ตูนไหม ถ้าเจ็ดเทพเจ้าดาวเหนือ คือโดนปุ๊บแม่งตายเลยนะ นะ ถ้า ถ้าใครอยู่ในยุค เก้าสิบ แบบผมนะ แล้วเคยดูการ์ตูนนะ แบบโจ้าจุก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 แม่งตายเลยนะ เพราะฉะนั้นนะฮะ ถอยเนี่ย ถอย โอเค อ่ะ จบแล้วนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ สนุกมาก คำถามช่วงหลังๆก็ยิ่งสนุกกันขึ้นไปนะ ผม ตอนแรกผมไม่ค่อยชอบโซนตอบคำถามเลย เพราะว่าคำถามมันแบบ นะ <laughs> คำถามแต่ละคำถามมันแบบ อืม มันไม่ได้ อ่า พัฒนาการ แต่ว่าหลังๆมาเนี่ย เฮ้ย คำถามมันดีขึ้น แน่นอนครับ คำถามดีขึ้น คำตอบมันก็จะดีขึ้น เรา เราไม่ได้ตอบกวน เราไม่ได้แบบว่า หวงความรู้กักหรืออะไรนะ ใครที่ตามเราเนี่ย คือผมใส่เต็มจัดเต็มอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น นะถ้าคำถามมันแบบครอบคลุมมากเท่าไหร่มีมีทุนให้ด้วยหรือมีแผนขึ้นมาให้ด้วยเนี่ยมันจะเป็นการพัฒนากันทั้งสองสองฝั่งคือคนที่ถามก็จะได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับผมก็จะได้รู้ว่าเอ้ยสิ่งที่เราพูดไปเนี่ยเออมัน มันมันคลิกนะมันตระหนักนะมันมันช่วยคนได้นะนะครับสำหรับในคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบาย